สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ วันนี้เราไปดูความสามารถของสาวๆในไหทองคำนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีน้องนีน่า น้องพอลล่านะคะ แล้วก็น้องยูฟ่ารวมถึงน้องบิวด้วยนะคะ ที่กำลังมาแรงของรุ่นเยาว์นะคะ รุ่นเด็กนะคะ รุ่นเด็กในไหทองคำนะคะ น้องๆก็คือรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ อายุไล่ๆเลี่ยกันนะคะ เป็นน้องๆที่สนิทกันมากนะคะ แล้วก็จะร่วมกิจกรรมกันบ่อยๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ เราไปรับชมความน่ารักของน้องๆกันเลยค่ะ
จะเข้าไปก่อน ใจว่าคิดถึงเม ก่อน ว่าข้าเสียยามปีนต้องหิว เดินเอาเดินเดินเดินอะไรเดินเดินเดินอะไรเดิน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 ดอกสะเดาเข้าหัวลาพอแต่จำปาพบเพียงเอโทราวาลทำคำสอน ไม่คงโบไปไม่บุกเกียบไปตามมารุนกินเพื่อเขาบอกก็มีละลองเฝ้าสวนเฝ้าเสละเลตุ้มเปละละเลตุ้มเปละเลตุ้มเปละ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 ละเลตุ้มเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ เมื่อมันไหลน้ำลุงพอจำได้ไหมเราเดินหัวทะเล มีคนเรียกให้นางคนส่งมาถึงสายลมมาติดลมลมเทสาวน้องสั่งที่สั่งน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาสั่งสั่งสั่งเอาสั่งสั่งสั่งเอาสาวสาวสาวเอาใจสายบ่ละพัดกันมุนมีไม่เคยนำน้ำฟังเสียงแค่ดูละเสียงดังโอ้โหยามลมพัดเพ โอ้โห ดูไม่นานจังและตังมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดิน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  ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ หนาว พันเรื่องว่าถ้าเอามาทำทุกทีมาทำบ้างคืนแล้วก็นอน ก็หลอดนอนตะแคงละดูหนาวที่ตะเกียหนาวตะ
รอบสุดท้ายก็ยังรวย วันนี้ไปหาคนผู้อยู่ปากผู้ปลายเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันนะปนไปอันดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายก็มาซอย เอาว่าจูที่กูดีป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 ีมากูดีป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 ีมามาเอาปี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 ไอ้ที่ก็ได้ตายย้อนว่ากูนี่ปีปีกูดีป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 ีมากูดีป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 ีมามาเอาปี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 ไอ้ที่
นับวันก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะคะ น้องนีน่าไหทองคำกับน้องพอลล่าไหทองคำนะคะ เก่งตามพี่ยูกิกับพี่ลำไยนะคะ สองสาวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แล้วก็จะมีน้องยูฟ่าอีกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นแก๊งจูเนียร์ไหทองคำนะคะ น้องๆทั้งสามเก่งมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ มีข่าวดีของน้องนีน่ากับน้องพอลล่านะคะ มีงานเป็นของตัวเองนะคะ งานแรกนะคะที่จ้างน้องสองคนเลยนะคะ เป็นงานวันดอกคำใต้งามนะคะ ของจังหวัดพะเยานะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ มีงานแรกก็ต้องมีงานสองงานสามตามมาเรื่อยๆนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากอาจารย์ประจักษ์ชัยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ